ชอบคลิปอย่าลืมกดปุ่มติดตาม Subscribe ของผมได้ทางขวามือบนสีส้มๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์การ์ดจากเพจคอเป็นหนังอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น FIFA15 นะครับ ก็จะมาเปิดแพ็คนะครับ ช่วง pack opening นะครับ ก็เป็น Team of the Week ที่ 26 นะครับ วันนี้เราจะมาล่ากันครับ มาดูกันว่าวันนี้มีอะไรเด็ดบ้างนะครับ เด็ดๆเลยก็มีนี่ครับ ดาวิดหลุยครับ เพิ่งยิงเชลซีผมตกรอบนะครับ แม่งโมงไอ้เหี้ยเจ็บแสบมากเลยแล้วแถมดีใจด้วย จังไรกูไม่อยากได้หรอกแต่มันแบบ มันเด็ดว่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เจ้าเหยินหลุยซัวเรสนะครับ โอ้โห แม่งน่าได้จริงๆนะครับ อาทิตย์นี้แม่งโคตรหลอยถ้วยเลยว่ะ inform แม่งมีตัวดีๆแค่2ตัวนะครับ นอกนั้นก็แบบ โอ้โห no name มากๆอ่ะ แล้วก็มีเนี่ยคีเลียนกิฟเนี่ย ก็ยังน้อยอยู่นะครับ stat แค่80เองอ่ะ แล้วก็มีเบิร์กนะครับ ก็มาลุยกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ครับมีแพ็คพิเศษออกมาด้วยนะครับ เป็น Jumbo Premium Gold Pack นะครับ ไม่รู้มันเป็นแพ็คอะไรนะครับ มันเป็นรูปดอกไม้ครับ เป็นเหมือนใบไม้ครับ 15,000 นะครับ แพ็คหนึ่งเนี่ย ไม่รู้จะได้อะไรบ้างนะครับ มันบอกว่า 20 โกวิท7แลก็จะเป็น 7 สีทองนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ แพ็คแรกเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เอาละครับ มาดูซิว่ามันจะพิเศษยังไงครับ แพ็คแรกของเรา มันมาแล้ว DKR ครับ โอ้โห นี่มันพิเศษมากแล้วเหรอเนี่ย ลอตเวล โมโล โบนุชชี DKR ทีนี่ DKR นี่ถือว่าราคาแพงนะครับ 20,000 นะครับ โอ้โห คิดว่าถูกครับ ใช้ได้เลยนะ 20,000 นี่เท่ากับว่าได้กำไรนะ เปิด 15,000 มันขายได้ 20,000 นะ แพ็คที่2แล้ว โอ้โห โอกาซากิครับ โอ้โหเหี้ยนี้แม่งเขาเฟิร์ฟเลยว่ะ ซาฮาน แล้วก็ไม่มีอะไรเลยครับ ที่สำคัญนะครับ เปิดได้แบบไม่จำกัดซะด้วยครับ เจ้าแพ็คเนี้ย แพ็คเขียวใบไม้เนี่ย แม่ มูนีอินนะครับ จากิโอกา มูนีอิน โอ้โรดิเกสมาอีกแล้ว จัดให้หมดเลย เต็มสูบกันไปเลย วันนี้เต็มสูบกันไปเลย มึงดู ให้อะไรกูมา yes เค เฟอร์นันดินโญ่ครับ โอ้โห เลน่า เปเป้เลน่า โอ้โห ถือว่าแบบ แม่ เฟอร์นันโญ่นี่มันแพงหมูวะ เฟอร์นันดินโญ่ โอ้โหตัวละเกือบหมื่นเหมือนกันนะครับใช้ได้ว่ะ ถือว่าเป็นแพ็คที่ไม่ขี้เหร่นะครับเนี่ยเปิดออกมานี่ก็พอแบบมีแต่ตัวที่พอที่จะขายได้นะครับไม่ได้เปิดออกมาแล้วแบบ ขายทิ้งอย่างเดียวนะครับ ใช้ได้ว่ะแพ็คเนี้ยอาทิตย์นี้มันแจกใช้ได้ว่ะ นากาโตโมะโอ้โหแม่ง เมื่อกี้ได้โอกาซากิอันนี้นากาโตโมะมาเลย ก็ว่าจะเปิดไปเรื่อยๆจนเงินหมดนะครับวันนี้มีเงินแค่ประมาณ 400,000 จัดแม่งให้หมดเลย ดูที่จะได้ตัวเทพๆไหมเฮ้ยเดอะบอย เดอะบอย inform เอ้ยไม่ใช่ อะไรวะเขาเรียกอะ Man of the Match นี่ว่าเดอะบอย เฮีย ดาวิดบิยาครับ นี่ครับเดอะบอยที่ อะไรวะอินไอไม่ใช่ inform ไอ Man of the Match ไอเฮียนึกไม่ออกตบทีนึงไอสัตว์โอ้โหไอเฮียเท่าไหร่วะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไม่เคยมีคนได้ว่ะกูได้คนแรกเหรอเนี่ยเดอะบอย ยังไม่เคยมีคนขายเลยนะครับเดอะบอยโอ้โหผมได้คนแรกหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าดูเช็คราคานี่มันไม่มีคนขายในตลาดเลยนะครับ สุดยอดว่ะ เก็บไว้ก่อน เฮ้ยมันไม่ใช่ธรรมดาว่ะแพ็คนี้มันสุดยอดว่ะมันแจกว่ะ EA มันแจกว่ะแพ็คเนี้ย เฮ้ย โอ้โหโจเวติกไอสัตว์นึกว่าแจก ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเดอะบอยมันแพงหรือเปล่าอ่ะแต่แบบมันยังไม่มีคนขายว่ะน่าจะแพงว่ะ เป็นตัว Man of the Match ด้วยวาการ์ดนะครับ โหตอนนี้ก็ถือว่ากำไรหน่อๆเน้นๆแล้วนะครับเดอะบอยแจกโชค เฮ้ยแพ็คนี้แม่งเป็นรูปใบไม้เหมือนจะไม่มีเหี้ยอะไรแต่แม่งได้ดีว่ะ โอ้โหบาเลตต้าโพเซน เมาลี่ หลังจากได้เดอะบอยก็เหมือนจะแม่งเริ่มกลับมาคืนสู่สามัญแล้วนะครับ แทบไม่ได้หาอะไรแล้วดูท่าแล้วเนี่ย ไอ้ยา ลาฟาเอลโหซาบา จะได้อะไรไหมเนาะซัวเรสดิขอซัวเรส inform หน่อยวะ ซัวเรสไม่ก็ดาวิดหลุยอ่ะ โอ้โหเฟอร์ครับ เริ่มเฟอร์แล้ว มาอีกแพ็คถือว่าโอเคอยู่นะแพ็คเนี้ยแม่งได้ทั้ง DKR ทั้ง The Boy Man of the Match มาเนี่ยโอ้โห โอ้โหเจ้ามูซ่าอะไรโทเปา โอ้ มีแต่แม่งเซ็นสัญญาทั้งนั้นเลยกูไม่เซ็นแล้วกูเต็มไปหมดแล้ว มาลุยกันต่อกับแพ็คนี้จะได้อะไร มีให้ลุ้นหรือเปล่า จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกหรือเปล่า ต้องดูกันต่อไป ซาวิโอ แคมแพกนาโร่อุ้ยหน้าเหมือนคางาวะเลยว่ะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ บัวเต็งนะครับ โอ้โห86เลยว่ะ แพงปะวะ โพโดสกี้ บัวเต็ง โอ้โห ทีมเยอรมันส่งมาเข้าประกวดนะครับ โอ้โห บัวเต็งราคา 40,000 กว่าบาทนะครับ โอ้โห แพงมากเลยว่ะ เฮ้ย ทำไมเดี๋ยวนี้ราคามันเพิ่ม สูงขึ้นจังวะแต่ละคน ผมไม่ได้เข้ามาเช็คราคาตลาดนานนะครับ นักเตะแต่ละคนนี่โอ้โหราคาสูงทั้งนั้นเลยว่ะ เหมือนแบบราคามันขึ้นเยอะมากเลยอะ โอ้โห โมโลมาอีกแล้วอะ มาทำไมนักหนาวะ ตอนนี้ก็เหลือ 300,000 แล้วนะครับ จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกไหมอ่ะ ขอหน่อยเถอะ อันเนี้ย โอ้โห ลุยเสา หลุยเสา หลุยเสา หลุยเสานะครับ บาตัน ดอสซันโตส ถือว่าแพ็คแม่งเด็ดเลยว่ะวันเนี้ย แบบเปิดมาเนี่ยโอ้โห แม่งขายแม่งหนอนๆนัวๆเลยอะ 30,000 40,000 แต่แม่งเปิดแพ็คละ 1,500 ไอ้ 15,000 แล้วเปิดแม่งไม่มีสิ้นสุดด้วยอะ อุ้ยซิกูซันเนี่ย อาเวส แบบเปิดแม่งโอ้โห เปิดได้ไม่จำกัดด้วยนะครับแพ็คเนี้ย ถ้าจะเจ๋งว่ะ ใครมีเงินก็เปิดไปเถอะ 4 วันนะครับ มันให้เวลา 4 วันน่ะ มันเปิดได้ตลอดนะครับ อย่างนี้คนเปิดกันกระจายแน่นอน โอ้โห เอม ฮาน เทเลอร์ ดิยาร่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ให้มาขนาดนี้ ขอซัวเรสไปเลยดีไหม ไอเหยินซัวเรสมาเลยดีกว่าไหม ซัวเรสดีกว่าไหม โอ้โห ให้เอมินิเก้มาครับ ให้ติงก้า กุนนุน เหยินซัวเรส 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 โอ้โห ลาลาน่าครับ เดอซานติส ลาลาน่า โอ้โห อดัมนี่แพงหมูวะ ราคาขึ้นป่ะ รู้สึกว่าตอนนี้ค่าเงินมันเริ่มเฟ้อมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ใน FIFA15 P4 นะครับ นักเตะก็สูงขึ้น ค่าเงินก็ต่ำลงนะฮะ เฟ้อจริงๆ ซื้อคอนกันเยอะอะครับช่วงเนี้ย ราคามันก็ถูกถูก ค้างไปเลย สงสัยแม่งกำลังประมวลผลว่าจะให้ซัวเรสหรือว่าดาวิดหลุยกูแน่ๆเลย ไอ้นี่แม่งลงทุนไปเยอะ ต้องให้แล้วล่ะ ไอ้เหี้ยนี่มึงโหลดมาให้โลเมากูเหรอ แม่งเมาเลยว่ะ ขอหน่อยเถอะครั้งนี้ครั้งนี้ครั้งนี้ skip ไปเลย มาติเยอร์ครับโอ้โห แพงปะวะ เช็คกันหน่อย เนี่ยระดับมาติเยอร์นี่ก็ 5,000 3,000 แล้วนะ แสดงว่านักเตะแม่งเฟ้อจริงๆว่ะช่วงหลังอะ ราคานี่โอ้โห ขึ้นกันเยอะเลยนะครับ เฮ้ยดีโก้โกดินครับโอ้โหถือว่าใช้ได้เลยว่ะ ราคาเท่าไหร่วะ stat 84อ่ะ โอ้โห stat แม่งอย่างเยอะแต่แม่งราคาอ่อนๆเก็บไปก่อนเผื่อใช้ แพ็คนี้แม่งลุ่งว่ะ EA มันแจกจริงว่ะแพ็คเนี้ย แม่งคุ้มว่ะ สัตว์ ให้มาเจ๋งว่ะ คุยอีบาโบพอชมปุ๊บแม่งให้เฮียอะไรมาเลยวะเนี่ย อีบาโบครับเนี่ยตัวเนี้ยเขาฮิตใช้กันมากเลยโกงจริงในฟีฟ่าเนี่ย มาต่อกันที่แพ็คที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้เหลือเงินแค่ประมาณเกือบ 200,000 ก็ใกล้จะหมดแล้วอะ เปิดมันมือชิบหายเลยว่ะ ซานครับสปาฮิก ติโต้ มาลอสโอ้โหแม่งเอ้ยสายดวงจะหมดแล้วครับตอนนี้ไม่ได้หาอะไรเลยว่ะ เริ่มหมดแล้วว่ะ โหซาโก้ครับอากิรานี่กาโก้ กาย่า เฮ้ยใครวะ โอ้โหแม่งหน้าตาควยนะครับเฮ้ย ชื่อแม่งถ้าอ่านดีๆอ่านควยได้เลยเนี่ยควยเก้นะฮะ ชื่อหายชื่อคนเหี้ยอะไรชื่อควย เอ้ยอย่า จัดมาอย่าให้เสีย แพ็คนี้จัดมาอย่าให้เสียแพ็คนี้จัดมาอย่าให้เสีย โอ้โหไม่ได้อะไรเลยครับตอนนี้ยังไม่ได้อะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันเลยว่ะ The Boy นี่น่าจะเป็นเด็ดที่สุดของวันแล้วนะ The Boy ไม่มีตัวไหนแทนแล้วแหละกีตาร์นะ ฮุนเตล่าครับโอ้โหไอหมอนี่ยิงมาลิดไป2นะครับ ดูที่ได้เยอะป่าวะถ้าจะไม่แพงว่ะ 5,000 นะโอ้โหเดี๋ยวนี้นักเตะนี่แบบ 5,000 นี่ยืนพื้นเลยว่ะราคา ไม่ว่าจะตัวขนาดไหนนี่ก็ที่แบบตัวแค่มีชื่อนิดหน่อยดังนิดหน่อยก็ 5,000 แล้วอะนะ ซัวเรส คูตินโญ่นะครับโอ้โห ลีดงกุ๊ก เฮ้ยไอ้ที่นี่น่าเหมือนเอสปีโกต้าเลยว่ะเป็นพี่น้องกันบอกว่าวะ โอ้บิเซเวก หมาเห่าครับเมื่อกี้หมาเห่า คูตินโญ่ครับตอนนี้หมอเนี่ยเป็นความหวังของเด็กหงทั้ง ใครที่เชียร์เด็กหงนี่คงรู้นะครับว่าคูตินโญ่ตอนนี้เก่งมากเก่งที่สุดแล้วผมว่า ผมนี่แม่งอยากได้มาแทนออสการ์มากๆเลยนะครับผมเด็กเชลซีนะครับเก่งกว่าออสการ์อีกในทีมชาติน่าจะแบบติดมั่ง มาถึง10แพ็คสุดท้ายแล้วนะครับ ของวันนี้ จะได้อะไรวะ วาเลโลนะครับ ดินาตาเล่โอ้โหพลังเหลือ78ยังไงอย่างคมนะครับตัวจริงอะ โมกาวาเลโล เห็นไหมหมาเห่าทักแม่งไม่ได้เฮียเอ้ยเตียโก้มาว่ะ พลังน้อยจังวะ ของจริงก็เก่งพอได้นะ เนี่ยตัวละ 5,000 ยืนพื้นทั้งนั้นเลยอะ แสดงว่าแม่งราคามันตกจริงๆนะ เอ้ยไม่ใช่ราคาตกค่าเงินมันเฟ้อ มา หมาเห่าทักไปหมาเห่าทักนี่ไม่ได้หาอะไรเลยมึงจะทักทำไมวะเนี่ย โอ้โหเฮียบาซ่านึกว่าตัวอะไรมูนตาลี่นะครับฟอสเตอร์ เทอร์สเตเกนโอ้โหหน้าเหมือนไอ้เยอรมันไอ้หน้าเหมือนนอยเออร์เหมือนกันว่ะ ไม่เป็นไรครับวันนี้ได้ The Boy ไอ้ Man of the Match ไปนี่ก็ถือว่าอุ่นใจไปแล้วอะแบบได้ตัวสุดยอดมากๆไปแล้วอะ เบนเตเก้นะครับโจนาธานกาเซีย ก็ไม่นึกว่าหลุยกาเซียมันเป็นกาเซียของแอตมาดริดนี่หว่าไอ้หลุยกาเซียมันเลิกไปยังวะตอนนี้ใกล้จะหมดแล้ว เอ้ย ยังไม่มีคำใกล้เคียงกับ inform เลยนะครับ โอ้โหยอเรนเต้ครับ เลนเคียวนะครับบีกาเกียยอเรนเต้ดีอาร่ามาอีกแยะตัวที่ครั้งที่สองแล้วเนี่ย เวตโต เฮ้ยเฮียตกใจสัตว์นึกว่าเมสซี่ไอ้ห่าหมอย ถือว่าคุ้มเลยนะครับเนี่ยแพ็คเนี้ย โอ้โหเปิดมานี่ได้แต่ตัวเด็ดๆที่ ถ้าไม่เด็ดมันก็ขายได้อะแบบคือพอขายได้นะเปิดมาเนี่ย ซาโก้เหี้ยวอะ มาเฟเลฟโหหน้าแก่มากเลย ซาโก้มาอีกแล้วมาทำหายหนาวเนี่ย เป้าหมายของผมวันนี้ดาวิดหลุยกับซัวเรสนะครับแต่ดันได้เดอะบอยมาโห อะไรกันเนี่ย โอ้โหเฟอร์นันเดสนะครับอีเดสันมาอีกแล้วใกล้จะหมดแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายแล้วขอหน่อยเว้ย ขอหน่อยหลับตาเลยซัวเรสมา โอ้โหสเตเคนเลมเบิร์ก สเตเคนเลมเบิร์กนะครับโอ้โหแม่งพูดลิ้นรัวแล้วมาเควส ก็ขอเสริมหน่อยนะครับ ข้อมูลเมื่อวานเดอะบอยเล่นยูโรปาลีกนะครับ เห็นว่ายิง2จ่าย1หรือว่ากลายเป็น Man of the Match นะเขาเลยมาใส่ในฟีฟ่านะครับ ตอนนี้ฟอร์มฮอตมากเลย โอ้โห มาเคเรโน่ครับ น่าจะราคาพอได้อยู่นะ ตัวนี้ 3,000 เองว่าอะไรวะ โอ้ มาใกล้หมดแล้วครับ เหลืออีกประมาณ2แพ็คอะจะหมดแล้วอะจะมาก็มาเถอะตอนเนี้ย จะมาก็มาเถอะ โอ้โห วาสโก วัคคาโซนะครับ แพ็คสุดท้ายของวันนี้นะครับ เจ้าใบไม้เขียวนะครับ จะให้อะไรนะครับ เอาลิ้นกดเลยดีกว่าวะแปลกดี โอ้ยเฮียสกปรก สัตว์เลยเอาลิ้นกดเลยนะครับ ผมลงทุนใช้ลิ้นกดอ่ะ โอ้โหเฮียเห็นมาริดแบบแพมๆแม่งนึกว่าตัวดีอาเบลัวนะครับ บ่อน้ำมันนะแม่ไม่ไหว เตโลโหเด็กบาซ่าเก่า ก็หมดดากกันไปแล้วนะครับ กับแพ็ค Opening วันนี้นะครับ Team of the Week ที่ 26 นะครับ หมดดากกันไปแล้ว ก็ยังพอชื่นใจนะครับ ที่เปิดได้เจ้า The Boy นะครับ ตอนนี้ราคายังเช็คไม่ได้นะครับ เพราะยังไม่เคยมีคนขายต้องรอก่อนนะครับ ว่าคนจะขายกันเท่าไหร่นะครับ แต่ผมว่าน่าจะแพงแหละ เพราะว่าแค่ตั้งให้มันแบบขายอ่ะมันก็300,000แล้วนะครับ ขั้นต่ำอ่ะโหผมว่าแม่งเป็นล้านว่ะ หลายล้านเหมือนกันน่าจะหลายล้านนะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมกันนะครับ อาทิตย์หน้ามาเจอกันใหม่นะครับ กับ Team of the Week ที่ 27 นะครับ ขอบคุณมากครับ ชอบอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ข้างบนซ้ายมือนะครับ ข้างขวา ไม่รู้มันอยู่ข้างไหนแต่เป็นสีส้มอ่ะ กดติดตามได้นะครับ แล้วมีเกมอื่นๆให้เล่นอีกเยอะ บ๊ายบาย